โอมเพียงมวยอีมวยอีปารีปารีปารัตตา โอราปะโนโกระโตมวยอีเลลามวยอีมวยอีปารีปารีปารัตตา โอราปะโนโกระโตมวยอีเลลา ฉันเป็นแม่มดดูตัวเล็กไปหน่อยหนึ่งแต่ใจมันโตก็ใจมันแบบจัมโบ้ไงฉันมีไม้เท้ามีคาถาถ้าเสกไป ถ้าเธอกวนใจจะเสกให้เธอเพียงพังเลย จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวแต่เธอก็กลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยทำเป็นลีลาบอกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดไปแกล้งเธอเธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปกวนใจเธอแน่นอนจะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนอย่างเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้ โอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้ จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวแต่เธอก็กลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยทำเป็นลีลาบอกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดไปแกล้งเธอเธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปกวนใจเธอแน่นอนจะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนอย่างเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้ โอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้ มวยอีมวยอีปารีปารีปารัตตา โอราปะโนโกระโตมวยอีเลลามวยอีมวยอีปารีปารีปารัตตา โอราปะโนโกระโตมวยอีเลลา โอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้มาละกะกยมาละกะกยมาละกะกยโอ้ โอ้มาละกึกกึยมาละกึกกึยมาละกึกกึยโอ้มาละกึกกึยมาละกึกกึยมาละกึกกึยโอ้มาละกึกกึยมาละกึกกึยมาละกึกกึยโอ้
จบไปแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับนักเรียนชั้นป .3 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมอบพวงมาลัยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียน นักเรียนจ๋าขึ้นมาข้างหน้าเวทีได้เลยลูก ขยับขึ้นมาด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ มอบพวงมาลัยให้เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนะคะโอ้โหใส่กันโอมมาลึกกึกกึ๋ยนะคะมาลึกกึกกึ๋ย แม่มดน้อยเจ้าเสน่ห์ของเรานะคะ ซุ่มซ้อมกันมาอย่างดี คุณครูนุกปิดห้องตลอดไม่ให้คุณครูไว้เข้าห้องเลย